สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อย ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงมีเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่มาฝากกันเช่นเคยนะคะ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ ท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ เลือกใช้สีดำหรือสีเทา ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานความสำเร็จนะคะ แม้จะเป็นวันอาทิตย์เนาะก็เลือกใช้สีชมพูนะคะ เสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภต่างๆ เลือกใช้สีเขียว วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขนำโชคของคุณ หกเจ็ดหนึ่งศูนย์ หกเจ็ดหนึ่งศูนย์ เรื่องการงานวันนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคราบรื่นนะคะ เอ่อ มันจะมีโอกาสใหม่ๆนะ โอกาสใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องการงานของคุณไม่ว่าจะเป็นไอเดียคุณเองหรือมีคนรอบข้างมีคนอื่นมานำเสนอนะคะ มาชักชวนให้ทำโน่นทำนี่ หรือบางทีคุณอาจจะเห็นโอกาสเองของคุณนะคะ จากการที่เราไป เอ่อ ร่วมงานไปพูดคุยกับคนโน้นคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นไป เอ่อ ออกงานเข้าสังคม หรือจะเป็นการไปแบบว่า เออ ตามชุมชนเว็บบอร์ดต่างๆนะคะ คุณจะได้ไอเดียใหม่ๆมานะ อาจจะต้องพิจารณาต้องตัดสินใจพอสมควรนะคะ ให้ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล เอ่อพยายามที่จะ คือจริงๆคนเราเวลาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างมันจะมีความชอบของเรานะ ความชอบรักที่จะทำ ทำแล้วมีความสุข แต่ว่าต้องพิจารณาด้วยเหตุผลด้วยว่า เออ มันเป็นไปได้ไหมนะคะ มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ ควบคู่กันก็แล้วกันนะคะ ทั้งเหตุผลแล้วก็ความรู้สึกชอบส่วนตัวของเรานะ โดยรวมมันเป็นวันที่ราบรื่นนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เรื่องของการเงินนะคะ ถือว่า เอ่อ มีใช้มีจ่ายสบายๆ ไม่ได้เดือดร้อนแต่ว่าให้ควบคุมค่าใช้จ่ายหน่อยก็ดี คือบางทีคุณเองคุณ คุณช้อปปิ้งหรือใช้เงินตามความรู้สึก นะคะ อยากได้ซื้อนะคะ เอ่อ อยากซื้อจ่าย คือ คือไม่ได้ ไม่ได้ควบคุมตัวเองเลยนะคะ อนาคตเราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะคะ ควบคุมการใช้จ่ายหน่อยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ สำหรับคนโสดก็บางที เอ่อ อาจจะเรารู้สึกว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบ หรือมีความรู้สึกหวั่นไหวกับใครบางคน วันนี้หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด อยากคุยอาจจะไม่ได้คุย หรือบางทีคุยกับเขาอาจจะไปรับรู้ข่าวคราวบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออแหมฉันอุตส่าห์ชอบเขา เขามีแฟนแล้วเหรอเนี่ยนะ คืออันนี้ยกตัวอย่างนะคะ มันเป็นอะไรที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่ บางท่านนะคะ ถ้ามองในแง่ดีก็คือหลังจากที่คุณผิดหวังเสียใจมานานนะ เอ่อ เศร้าใจกับเรื่องราวความรักเก่าๆนะ บางทีวันนี้อาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเออเนี่ยตอนนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว จะเริ่มต้นความรักใหม่แล้วเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะ โดยรวมมันก็จะออกในแนวแบบเออจะมีความกดดันเล็กน้อย คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องพิจารณาให้ดี แล้วก็ต้องเอ่อควบคุมตัวเองให้ดี มีโอกาสที่จะหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ท่านที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าปัญหายังอยู่นะคะ ก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหากันต่อไป ไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่ คนที่รักกันดีนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะ พูดจาไม่ เอ่อ ถูกใจกันไม่ถูกกันเท่าไหร่ก็อาจจะเออมีการใช้อารมณ์ทะเลาะเบาะแว้งบ้างก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงก็แล้วกันนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคาด แต่ถ้าเราเตรียมใจไว้ก่อนเราก็จะสามารถที่จะยอมรับแล้วก็อ่ะพยายามผ่อนคลายนะ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ไม่ทำให้มันเป็นเรื่องนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ แปดหกสาม แปดหกสาม การงานวันนี้ก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่อยนะคะ อาจจะด้วยความที่มันเป็นวันอาทิตย์นะ คุณก็ยังต้องทำงานยังมีเรื่องต้องทำนู่นนี่นั่นก็เลยอาจจะไม่สบายใจ รู้สึกเหมือนกับ เออ ทำไมฉันต้องมาทำนะ อยากเลิกทำ อยากหยุดทำ อยากอยู่เฉยๆ อยาก เออ มันเป็นสารพัด หลายๆท่านต้องบอกว่ารู้สึกเหมือน เหมือนกับอยากจะออกจากงาน อยากเปลี่ยนงานนะ คือจริงๆสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็โอเคนะคะ มันก็มีความมั่นคง มันก็ยังดีอยู่ เพียงแต่มันอยู่ที่ความรู้สึกเรา วันนี้อย่าเพิ่งฟุ้งซ่านนะคะ หาอะไรสนุกสนุกทำ พยายามตั้งสติทำงานต่อไปนะคะ อย่าให้จิตใจที่อ่อนไหวของคุณมาทำให้ตัดสินใจผิดพลาดนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญนะคะวันนี้ ส่วนเรื่องการเงินก็ยังไปได้เรื่อยๆ มันก็จะแบบมาไม่ถึงกับว่าราบรื่นมาก ก็จะมีปัญหาจุกจิกบ้าง แต่ว่าก็ไม่ต้องทำอะไรมาก มันก็น่าจะผ่านไปได้นะคะ มันเป็นบางทีอาจจะเป็นเรื่องของความล่าช้าแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปวันอื่นวันต่อๆไปก็คงจะดีขึ้น ความรักก็ดีนะคะ สบายใจค่ะ คนโสดก็ ก็มีความสุขกับความโสดของตัวเองนะคะ มีคนคุยก็ดี ไม่มีคนคุยก็ไม่ได้เหงาอะไรนะคะ คุณใช้ชีวิตของคุณไปอย่างที่แบบเรารู้ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขสบายใจ เราเน้นตรงนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ถือว่ารักกันดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีอยู่ ถือว่าทุกอย่างสมใจนะคะ มีความสุขสบายใจในวันนี้ค่ะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณ แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่ การงานวันนี้ค่อนข้างนิ่งก็จะติดติดขัดขัดหน่อย มันเหมือนกับว่าอยากทำอะไรอยากไปติดต่อใคร มันก็ดูเหมือนอาจจะไปด้วยความมันที่มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ พอเรามีปัญหาอาจจะไปปรึกษาคนโน้นก็ไม่ได้ จะไปรีบไปติดต่อไปเคลียร์นู่นนี่นั่นก็เหมือนกับติดติดขัดขัดก็คงต้องประคองตัวนะคะ วันนี้ประคองตัวสิ่งไหนทำได้ทำไปก่อนนะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแก้ไขได้ก็ทำไปก่อน ถ้าแก้ไขยังไม่ได้ก็คือรอนะคะ รอแล้วก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคะในส่วนการเงินก็ยังดีอยู่วันนี้อาจจะเน้นไปที่เรื่องของการวางแผนนะคะ วางแผนเงิน วางแผนการงานการเงินนะคะ วางแผนว่าจะใช้ยังไงจ่ายยังไงจะทำอะไรเพื่อที่จะให้ได้เงินมากขึ้นนะ เป็นไปในทิศทางนั้นมากกว่าวางแผนการลงทุน เรื่องของความรักนะคะ มันนิ่งๆแต่ก็มีความสุขดีนะ คนโสดนะคะ มีคนคุยก็ดีนะ ท่านที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ วันนี้อาจจะตัดสินใจว่าเออ เราจะเป็นแฟนกันไหม อาจจะตัดสินใจในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะ โดยรวมคุณมีความสุขแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าสบายใจอะ ส่วนบางท่านไม่มีคนคุย คุณก็รู้สึกว่าชีวิตคุณมันดีแล้วนะ คุณทำงานคุณอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูง คุณก็มีความสุขดีไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจส่วนคนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ดีนะ ถ้ามีปัญหาก่อนหน้ากันมานะคะ ก็มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจนะคะ จะกลับมา เอ่อ รู้สึกว่าเออดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะ ได้พูดได้คุยนะ อาจจะได้รวมญาตินะ เจอครอบครัวนะ ใช้เวลาร่วมกันมีความสุขดีค่ะวันนี้ คนเกิดวันพุธค่ะเลขนำโชคของคุณ หนึ่งสี่หนึ่งสามสอง หนึ่งสี่หนึ่งสามสอง การงานนะคะ การงานถือว่าวันนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ เอ่อ หรือบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะ มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คนเกิดวันพุธว่า เออ เราต้องปรับตัว ปรับตัว ปรับแนวคิด หรือว่าพยายามที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวมากที่สุดไม่สบายมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขอให้คิดไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ เราอาจจะรู้สึกแบบตกใจทีแรก แต่ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี ขอให้เราเชื่อมั่นว่าเราจัดการทุกอย่างได้นะ คือบางทีสิ่งที่ทำมาโดยตลอดมันก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ย ถ้ามีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง เราอาจจะต้องปรับตัวบ้าง แต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะการเงินนะ อาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยนะวันนี้ แต่ว่ามันเป็นรายจ่ายที่คุณอยู่แล้วว่าคุณต้อง คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องจ่าย มีเครียดบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเดี๋ยวก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้นะคะ คือจ่ายเสร็จก็ ก็จบนะ เราก็ไม่ต้องมาคำนึง เราก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้อีก แล้วก็อ่ะวางแผนการเงินอนาคตกันต่อไปนะคะ ความรัก คนโสดอืม หลังจากเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ คุณยังไม่มองใคร <laughs> ยังไม่สนใจใคร อาจจะถ้าสมมติว่าไม่มีคนคุยกับคุณ คุณก็เฉย คุณก็อยู่กับตัวเองนะคะ ส่วนคนไหนที่โสดมานานแล้ว เราอาจจะต้องเปิดหูเปิดตามากขึ้นนะคะ ออกนอกพื้นที่บ้างนะ ทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างจากเดิมบ้างนะคะ เปิดใจแล้วก็มองซ้ายมองขวาสบตากับคนอื่นบ้างนะ ไม่ใช่ก็ก้มหน้าก้มตาอยู่กับตัวเองนะคะ เดินทางไปไหนก็ไม่ไม่หันซ้ายหันขวาเลย ไม่มองใคร ไม่สบตาใครไม่ได้นะคะ เราเปิดหูเปิดตาแล้วเดี๋ยวอ่าโอเคอันจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็วันนี้อาจจะมีเป็นปัญหาจุกจิกอะค่ะ ปัญหาจุกจิกปัญหาลิ้นกับฟันนะ พูดจากันไม่เข้าหูกันมั่งนะคะ ไม่ถูกใจกันบ้างนะ อยากคุยไม่ได้คุย มันเป็นปัญหาจุกจิกปัญหาที่ว่าสื่อสารกันแล้วมันไม่เข้าใจตีความไปคนละทางนะ อันนี้ก็เป็นไปได้ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแต่ว่าพยายามปล่อยวางแล้วก็เรื่องเล็กๆก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเล็กๆนะ ไม่ต้องไปหยิบมา ไม่ต้องไปหยิบเอาเรื่องเล็กๆมาจับมาขยายมันนะคะ ปล่อยได้ก็ปล่อย ต่อไป คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ แปดสี่สี่ แปดสี่สี่ การงานวันนี้ก็ยังคงต้องทำเหมือนเดิมที่เคยทำ ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะ ยังมีงานที่ต้องทำไม่เสร็จ ทำไม่เรียบร้อย คุณก็ต้องพยายามอดทนทำต่อไปนะ ในขณะเดียวกันงานมันจะค่อยๆพัฒนาค่อยๆดีขึ้น มันอาจจะ อาจจะพัฒนาช้าหน่อย แต่ว่าถ้าเราไม่ท้อถอยซะก่อนนะคะ ก็ความสำเร็จรออยู่นะ การเงินนิ่งๆหน่อยนะคะ มัน มันไม่ค่อยคืบหน้า ไม่เคลื่อนไหว แล้วคุณเองคุณก็อาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อยอยากจะใช้เงินเท่าไหร่ <laughs> ประหยัดค่ะ ประหยัดวันนี้ เพราะรู้สึกว่าเออบางที เอ่อ เงินเรามัน มันดูเหมือนไม่เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ ก็ต้องประเมินแล้วก็วางแผนการเงินกันใหม่นะคะ ดังนั้นแม่หมอมองว่าวันนี้คุณ คุณใช้น้อยนะคะ ก็พอใช้แหละนะ แต่ว่าก็ ก็เอาพอดีพอดีก็แล้วกัน ความรักยังนิ่งๆอยู่นะคะ คนโสดก็ยังโสดเหมือนเดิมไม่มีเวลา ไม่อยากคิด ไม่อยากสนใจใคร เก็บเงิน เก็บทอง ทำงานหาเงินดีกว่า คุณรู้สึกว่าเออ ถ้าคุณรวยเดี๋ยวความรักมาเอง คนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ก็นิ่งเหมือนกัน แต่มันนิ่งเกินไปนะ สำหรับคนมีแฟนมันจะนิ่งเกินไปมันก็ไม่ดี มันรู้สึกว่าทุกอย่างมัน มันดูเฉย ดูเหมือนกับเจอก็ได้ ไม่เจอก็ได้ คุยก็ได้ ไม่คุยก็ได้ หรือบางทีก็คุยกันคุยแต่แบบเรื่องราวเดิมๆ ไม่ตื่นเต้น ไม่หวือหวาเราก็ไม่รู้แหละว่า คือบางทีเราชอบแบบนี้ไง เราแบบว่า เอ่อ เป็นคนที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาตื่นเต้นหวือหวา เอาก็แค่คุยกันปกติก็พอแล้ว รักกันนะ ความสัมพันธ์มั่นคง มันซึ่งมันก็มั่นคงนะ แต่สิ่งที่เราไม่รู้คือแฟนเราเขาเบื่อหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องพิจารณาดีๆด้วย เอาเป็นว่าถ้าเราแบบว่ากันเหนียวไว้ก่อนก็ เอ่อ นัดกันนะ ชวนกันไปกินข้าวบ้างนะคะ ไม่ต้องให้มันแบบเออจืดชืดเกินไป ลองพิจารณาดูนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง การงานวันนี้ดีนะคะ ราบรื่น แล้วก็พูดคุยอะไรกับใครประชุมปรึกษาหารือกับใครก็ดูราบรื่นดูโอเคไปหมดเลยนะคะ เหมาะสำหรับการที่จะทำอะไรใหม่ๆด้วย แต่ต้องวางแผนดีๆก่อนนะ แล้วก็ พูดคุยขอความช่วยเหลือจากใครก็ก็ได้รับความช่วยเหลือดีด้วยนะนะวันนี้ถือว่าโอเคค่ะ ทุกอย่างไปได้ดี การเงินก็ราบรื่นดีนะ แต่อยากจะเตือนนิดนึง คือคุณก็มีใช้มีจ่ายไม่ไม่ไม่อั้นนะสำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้จะเป็นอะไรที่คุณใช้เงินตามใจตัวเองจนเกินไป อาจจะเป็นเงินเกี่ยวกับการเดินทาง หรือเป็นเงินที่แบบเอ่อเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความพอใจของตัวเอง ไม่ค่อยมีขีดจำกัด <laughs> ไม่ค่อยมีเหตุผลในการใช้เงินเท่าไหร่ ก็พิจารณาดูก็แล้วกัน คือบางท่านถ้าสมมติว่าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ว่ามันจะมีคนรอบข้างคอยช่วยเหลือคนอยู่นะคะ ก็มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนรักใคร่นะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้แบบว่ามีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ส่วนความรักก็ดีมาก คนโสดมีโอกาสที่คุณจะเจอคนถูกใจนะคะ จากที่ไม่มีใครคุยมานานแล้วนะ วันนี้ถ้าเดินทางหน่อยหรือว่า เอ่อ มีช่วงนี้ต้องได้ไปอบรมสัมมนานะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เจอแน่นะ คนถูกใจมีคนมา เอ่อ มอบมิตรภาพดีๆนะ ขอให้รับเอาไว้นะคะ แล้วก็จะพัฒนาต่อไปได้ด้วย ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ วันนี้จะมีการแสดงออกที่ชัดเจนขึ้น คือจากที่ตอนแรกคุยกันเป็นเพื่อน คุยแบบเพื่อนร่วมงาน คุยแบบคนรู้จักวันนี้จะมีการแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะ อาจจะมีการแบบว่า เออ มีของขวัญของฝาก หรือมีท่าทีที่ชัดเจนว่าจีบนะ จีบนะ ไม่ใช่เพื่อนธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะนี้ก็มีโอกาสพัฒนาต่อไปด้วย ดินดีด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ความสัมพันธ์ยังดียังมั่นคงนะ แล้วก็อยากที่จะคือบางทีอาจจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยนะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้ถ้าไม่ถ้าถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าเออแฟนคุณไม่ใช่คนที่นิสัยชอบเซอร์ไพรส์ไม่เคยซื้อของอะไรให้เลย ตัวคุณเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่าเออซื้อของขวัญของฝากนะทำให้แฟนเซอร์ไพรส์บ้างเนี่ยมันจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์มันแบบเออมันมันจะกระตือเออเออเขาเรียกว่าอะไรอะหวือหวาตื่นเต้นมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วมันจะไปได้เร็วมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนล่วงหน้าไว้เลยนะคะเซอร์ไพรส์แฟน ซื้อของขวัญของฝากของที่เขาชอบก็ได้นะคะ มันก็จะแบบว่าเออดีอ่ะเอออ่ะต่อไปค่ะ คนเกิดวันเสาร์เลขนำโชคของคุณนะคะ เลขหนึ่งนะคะ มาเลขเดียวค่ะ วันนี้ วันนี้คนเกิดวันเสาร์โอ้ถึงจะเป็นวันอาทิตย์นะ แต่ดวงงานคุณเด่นมากนะ ต้องบอกเลยนะ การงานทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จ ถ้าวันนี้คุณได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องงานนะจะประสบความสำเร็จมากนะคะขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่เขาก็ช่วยหรือตัวคุณเองคุณมีศักยภาพในการจัดการทุกอย่างได้ดีสุดๆวันนี้ต้องว่าเป็นวันของความสำเร็จนะหยิบจับอะไรก็ดีไปหมดเลยนะยิ่งถ้าสมมติว่าคนค้าขายเนาะคนค้าขายคนทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายเนี่ยวันนี้เงินเงินเข้าเยอะยอดขายดีปังนะคะก็เลยส่งผลว่าเออการเงินนะเป็นเงินที่มาจากการทำงานงานสำเร็จเงินก็มาเยอะนะในขณะเดียวกันรายจ่ายก็มีแต่ก็เป็นรายจ่ายในเรื่องของงานนะก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจหรอกนะก็ถือว่าควบคุมได้ดีมากๆนะแต่เพียงแต่ว่าบางทีเอ่อมันก็จะมีรายจ่ายที่เยอะไปหน่อยเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าไปอะไรเงี้ยคุณก็จะต้องเป็นคนที่จ่ายเพื่อที่จะดูแลคนอื่นๆด้วย นะในเรื่องของความรักก็ดีนะคะคนโสดมีโอกาสที่แบบว่าเอ่อมีคนที่พูดคุยถ้าสมมติว่ามีคนพูดคุยกันอยู่แล้ววันนี้จะชัดเจนมากขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าคุณจีบใครคุณก็ต้องผลักดันวันนี้ต้องรุกหน่อยนะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้จีบใครแต่มีคนมาจีบเรานะคุณจะเห็นท่าทีเขาชัดเจนว่าเขาไม่ได้คุยกับคุยกับคุณแบบเพื่อนแล้วนะนะคะเขาคือมาทางสายงานเด่นนะคะเขาจีบนะคุณก็จะชัดเจนมากขึ้นอาจจะมีอะไรที่แบบเออมีมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นในวันนี้ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ดีนะคะความสัมพันธ์ถึงแม้มันจะนิ่งไปบ้างเพราะต่างคนต่างทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้ได้มีปฏิสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะคะแนะนำว่าวันนี้นะคะคุยกันให้เยอะๆเจอกันได้ก็เจอนะนัดกันไปทำกิจกรรมนะคะไปวัดนะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้หรืออะไรก็ตามแต่ที่ที่ไม่ใช่แค่การคุยกันนะคะให้เจอหน้ากันได้พูดคุยอะไรอย่างนี้แต่บางท่านบอกว่าแล้วถ้าเจอไม่ได้ทำไมเจอไม่ได้วันนี้ต้องคุยนะคะหรือบางท่านที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าสามารถที่จะพยายามที่จะทักทายทักหาเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกันได้แต่ว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างคุณจะปล่อยให้มันทุกอย่างลื่นไหลไปแล้วแต่วาสนาไม่ได้นะคะถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางไหนคุณต้องเป็นคนจัดการเองเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะนิ่งๆเฉยๆนะคะ ให้กำลังใจคนเกิดทั้งเจ็ดวันเลยค่ะดวงประจำวันอาทิตย์ที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ